อุตุธรรมาอาคายาว <laughs> อากาศนี่อาคาเดมันเอง
พอดีสาวครูคาเวียกเราเมื่อกี้เนาะ <laughs> นี่ตอนนี้สาวครูได้คั่วไก่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้ก็สิพากันเริ่มละ
เอ้ยแล้วก็
คั่วเท่านึงแล้วเขาจะเขาจะลาบแล้วเขาจะบ่ให้คั่วเลย
แม่ <laughs> น่าจะรัก
ไก่เป็นตัวเลยเลย
ตัว ตัดตอนนี้
เอามาบอกทำอีกคือว่ายาวกว่านี้
งาจีเช่มาค่ะ
เอองาจี้เชื่อมมาเขา
เฮ้อเอาแท้แม่นกินกับข้าวเลยอันนี้
โอ้
คือแบบว่า
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของชนเผ่าอาคาก็คือบ้านของสาวครูมิตูเนาะแล้วตอนนี้นี่สิให้มิตูเพิ่นไปเฮ็ดแนวกินให้กินเนาะเพราะว่าเป็นของอาหารที่ว่าเป็นอาหารที่คนชนเผ่าอาคาเขาเจ้ามักกินหั้นนะแล้วก็สิลองมาเบิ่งว่าว่าสิสิเป็นจั่งใดรสชาติสิเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้สาวครูกำลังออกไปนอกอยู่เป็นหยัง <laughs> ตุลีกับมีนาเนาะมื้อนี้นี่สาวครูว่าสิเฮ็ดอ่าเมนูมีหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าที่แน่ๆต้องมีไก่นี่ไก่เป็นโตเลยสิเฮ็ดหยังสาวครู
ที่ต้มมันเขาเอิ้นอีหยังก็
เอาภาษาอาคาไหม
<laughs> งาจีเซ งาจีเซเนี่ยใช่ไหมคะ
ฮะ
<laughs> งาจีเซเนี่ยใช่ไหมคะคือแบบว่าต้มต้มไก่ใส่อันข้าว
อ๋อนอจีมีหยังเกาะ
เป็นอาหาร
Ngachi
โอ้ยาทอกยอมละนอจีใช้นะใช่มาคาเออแต่ว่าต้องได้ถาเบิ่งเนาะขั้นตอนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแหน่แต่ตอนนี้นี่เพิ่นกำลังสิคั่วไก่เนาะหลังจากคั่วไก่แล้วล่ะต้องท่าเบิ่งต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดตอนนี้อยู่ที่บ้านของมิตูเลยแหละนี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้พวกเขาพากันไปนอนในเต็นท์อยู่ประมาณทางนั้นพุ่นอยู่สวนอยู่สวนยางเนาะทางนี้เขาก็ใส่ชุดเด้อนี่เด้อชุดอาคาเด้อแต่ว่าเป็นชุดของน้องชายของมิตูเนาะเป็นชุดของอาทูเนาะแต่ว่าพ่อแม่ของอ่าสาวครูมื้อนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดสวนอ้อยแล้วก็ยังบ่ทันมาเท่าเนาะหากก็ออกไปออกไปสั่งเช้าๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนี่แหละอืมหมู่บ้านทางนี้เขาก็เคยถ่ายทุกคนเบิ่งแล้วเนาะบ้านก็สิเป็นประมาณนี้แล้วก็สิมีเฮือนครัวอยู่ทางลุ่มนี่เดี๋ยวสิให้สาวครูครัวไก่แล้วล่ะจึงถ้าเบิ่งเนาะขั้นตอนว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เฮ็ดหยังเก็บสิครัววะ
คั่วก่อน
ต้องเอา
<laughs> คั่วไก่ครั้งแรกเลยนี่ <laughs> แท้เพราะว่าบ่เคยคั่วจักเทื่อมีแต่ส่วนส่วนหลายแม่นผู้ชายเฮ็ดนะเรื่องแบบนี้
ฮะโอแท้ แม่นซะบ่
แท้
ผู้หญิงติ
บ่บ่เฮ็ดใด
ส่วนพ่อเอาคาผู้หญิงบ่คั่วไก่ว่ะบ่ค่อยคั่ว
บ่คั่วไก่แล้วก็อันใดที่แบบว่าเป็นสัตว์อิหยังอะบ่คั่วเลย
โอ้
แล้วก็บ่ฆ่านำ
บ่ฆ่านำ
เด้อ
ขึ้นนำคนติข่อยว่าบ่ฆ่านี่
<laughs> บ่รู้คือกันแต่ว่าส่วนหลาย
ส่วนหลายผู้หญิงอาคาเขาเจ้าสิบ่ฆ่าเนาะสิเป็นสิเป็นเนี่ยสิเป็นน่ะเขาเอิ้นว่าเวียกของผู้ชายใช่ว่ะ
แม่น
โอ้แต่เดี๋ยวนี้นี่อันนั้นล่ะติ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหมดแล้วถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
เปลี่ยนไปแล้วเนาะ อืม ถ้าคู่ขาได้ก็ขาไปเนาะ
ได้ <laughs> บู้แหละ
มันไหนได้
<laughs> บู้แหละบ่เคยขาดจักเทื่อ
<laughs>
คั่วไก่ครั้งแรก <laughs>
นี่ก็คืออยู่โอ้ยขาบ่เฮ็ดบ่เป็นอยู่ไส
ก็ลองลอง
บ่ก็คือบัดนี้
ลองลองเบิ่งเห็นเขาเฮ็ดแต่ว่าเราบ่เคยเฮ็ดลงมือเฮ็ดจักเทื่อ
อืม
อ้ายบ่มีแฮง
<laughs> เอาสิรอดบ่มื้อนี้
อืมสิได้กินบ่นี่
<laughs> เฮือนครัวยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะอยู่พี่เขาเจ้าบ่ใส่เตาแก๊สใส่หยังเนาะใส่ดังไฟเอา
<laughs> ตั้งไฟอย่างเดียว
ย่านเขาเจ้าว่าบ่เชื่อเป็นชนเผ่าอาคาลองแนะนำเป็นภาษาอาคาเบิ่งดู
อันไหน
ลองแนะนำตัวเป็นภาษาอาคา
อ๋อดีดีดี <laughs> อุตุธรรมาอาคายาว <laughs> อากาจนี่อาคาเดมาเด งาชมีนามีตัวคุเลอาคางาอาคาเล่าจ้ <laughs> งาผู้งาผู้ได้ด่าห้วยน้ำแดงเมืองสิงห์หลวงน้ำทา
มานี่นะ
รู้ได้
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้คือเขาเฮ็ดอันนั้นกัน
อืมต้องต้องได้ขึ้นต้นด้วยอันนี้ก็โอยูโทมาสิวะลืม
อุตุธรรมา
โอยูทามา
สบายดี
โอยูทามาสบายดี ลืมตลอดอันนี้สาวครูสอนหลายเทื่อละ
อืมลืมบ่ได้ใด
ไม่เคยจำเลย
ลืมบ่ได้ใดต้องได้จื่อใด
<laughs> โอยูทามา มีนะโอยูทามา <laughs> ตามที่เราเคยเว้าเนาะผู้หญิงส่วนหลายสิขึ้นต้นด้วยคำว่ามีเนาะมีนี่เขาเจ้าว่าแสดงถึงแบบว่า ความน่าฮักสิวะ
มีแมันสิได้ถูกผู้หญิงออก
ฮะ
<laughs> มีนะ
ส่วนหลายคน ฮักเด็กน้อยเนี่ยเขาเจ้าสิเริ่มต้นด้วยมีสิดี
อืม
คือ <laughs> คืออันนั้นบ่แม่นต้องต้องเว้าอันคนคนชนเผ่าเราเขาสิเอิ้นว่าล่าสินะเนาะ
เออ
ล่าคำแพงอย่างประมาณนี้นะ
ประมาณนั้นแหละ
อืมประมาณนี้เนาะ
บ่
เจ้าได้ขึ้นต้นด้วยคำว่ามีส่วนส่วนผู้ชายสิขึ้นต้นด้วยคำว่าอาเนาะ
อืม
แต่ว่าอานี่ส่วนหลายสิเป็นแบบของคนจีน
มันออกคือคนจีน
อืม อาเฟยอาเมยแต่ว่าน้องของมิตูชื่ออาทูเนาะ
อืม
อาทู
อะถู อะถู
พอดีสาวครูคาเวียกเราเมื่อกี้เนาะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนอุปกรณ์แทนเนาะ
ลงมาครัวแทน
กันได้คำสี่เห็นนี่ เออพอดีบ่เป็นหยังพอดีสาวครูคาเวียกเนาะ
ตลก
อืม
แต่ก่อนอู้ก็ครัวบ่เป็นเลย ไปเรียนอยู่เวียงหั้นล่ะ จำเป็นมันต้องได้ครัวเป็น
อืม
เออครัวเป็นหมด
แต่อย่างก็ต้องเฮ็ดหมดบ่
อืมอันเดียวที่บ่เป็นก็ต้องได้เฮ็ดนะ
แต่ที่จริงมันก็ เฮ็ดให้มันเปลี่ยนชีวิตดีเด้
ดีเปลี่ยนหลายเลยแหละ
อันใดที่เฮ็ดบ่เป็นหลายก็เฮ็ดให้เป็น
แม่น
แม่น
เอ้ยปาดทางนี้ตีบ่ มาเลย
เอาตับออกก่อนไหม เอาเอาตับเอาอันนี้ออกก่อนเราจะ
<laughs> เอาให้สาวครูเฮ็ดเอา
เอาตับออกก่อนเอาอันนี้อีกออก มุนหมดละ
<laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นคั่วไก่
จะบอกอันนี้หัวใจ อันนี้
นี่ตอนนี้สาวครูได้คั่วไก่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้ก็สิ พากันเริ่มละ
เด้อ
นี่นี่สับเป็นตอนเนาะ
แม่นเป็นตอน
เป็นตอนเป็นตอนไว้แล้วก็เอาไว้ใส่แล้วก็ใส่หม้อเพิ่นว่าสิใส่จั่งใดเกาะ
เดี๋ยวเอาสิ้นกับข้าวสารปนกันแล้วก็ถอกใส่แล้วก็ต้มเลย
โอ้
ง่าย
ง่าย
ง่ายๆแต่ว่าคั่วไก่นี่บ่ง่าย
<laughs> ก็ว่าบ่ได้นะเพิ่นว่าส่วนหลายอันเวียกของอันนี้ของชนเผ่าอาคาสิส่วนหลายเวียกคั่วไก่แล้วก็เวียกแบบฆ่าไก่หยังประมาณนี้สิเป็นเวียกของผู้ชายเพิ่นว่า
แม่น
แล้วเพิ่นเลยแบบว่าบ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ
อยู่บ้าน บ่รู้ว่าท้องถิ่นอื่นเอออยู่บ้านอื่นแขวงอื่นสิเป็นบ่แต่ว่าบ้านสาวคูนี่มีแต่ผู้ชายเฮ็ดได้เลยนี่
อืม
ก็เลยบ่เป็นนะ <laughs> คือ ต้องบอกเลยว่าอันค่ะคั่วไก่ทำอิฐแม่นไปคั่วอยู่เรือนอาคาน้อย <laughs> พาจนเละหมดแล้วก็อ่าเพิ่นเพิ่นอันแม่แม่ของอาคาน้อยเบิ่ง เบิ่งเราสิเป็นแนวใดก็บ่รู้
สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใด
<laughs> บ่ได้ซ้ำ แต่ก็เรียนไปเพราะว่าเราเป็นครั้งครั้งแรกของเราเดะตอนนั้น
อืม
อิหยังก็แบบ เราเคยเห็นอันหลายๆคนเฮ็ดอยู่แต่ว่าถ้าเราบ่ลงมือเฮ็ดนี่จะบ่รู้เดะแท้
โอ้แม่นละแม่นละ
มันต่างกันสุด
คมกริบเลยคมกว่ามีดนี่
อัน <laughs>
<laughs> ไปคั่วไก่อยู่พู้นจักเทื่อละ
เทื่อหนึ่ง
อยู่บ้านนั่น
อยู่บ้าน
อาคาน้อย
หั้นแหละเทื่อหนึ่งแล้วก็คั่วบ่ได้แล้วก็บ่ได้บ่ได้คั่วเลยแล้วก็
อืม คั่วเทื่อนึงแล้วเขาจะเขาจะลาบแล้วเขาจะบ่ให้คั่วเลย
แม่น <laughs> น่าจะหลับ
<laughs> หลังๆมามีแต่ไอ้คำศรีเฮ็ดเองแม่นบ่
แม่น
<laughs>
เราก็นั่งท่าเบิ่ง
โอ้ยฝีมือฝีมือหลายทางอื่นก็มีเนาะฝีมือการคั่วกินเนาะแต่ว่าการคั่วไก่นี่อาจจะบ่ถนัด
แม่น
ทุกคนมันก็มีเรื่องถนัดแล้วก็บ่ถนัดมันก็มีผสมปนเปกันไปอยู่แล้ว
แม่น แต่ละคน แต่ละคนบางบางคนก็เก่งอันหนึ่งจั่งซี้นะ
แม่นแล้ว นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่ม ทับขิง
ขิงใสแก่ข้าว
อ้าวใส่ข้าวนี่เลยวะ
ข้าวนี่แหละ
อ๋อข้าวเจ้าเนาะ
แม่นแล้วก็ป่นกับ อันซี้นไก่ตัวไก่เมื่อกี้หั้นแหละทุกคน
ไก่เป็นตัวเลยเด้
เป็นโต ตัดตอนหน่อยหนึ่งเด้
อืม
เอาเกลือใส่เด้อบัดนี้ แล้วก็คน
อ๋อ เอาชื่ออาชื่ออาหารเป็นภาษาอาคาอีกบัดหนึงดูว่าจังได๋
นี่วะ
เอาซ่าๆเด้อ
<laughs> แช่มาค่ะ
เท่งมะขาว
แช่มาค่ะ
เอามาเว้าทำอีกคือว่ายาวกว่านี้
งาจีแช่มาค่ะ
เอองาจี้เชียงมาเขา
เดี๋ยว
อ่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูมาจี้เชียงงาเขา
งาจีแช่มาค่ะ
อืมบ่แม่นละเริ่มบ่แม่นละยากในภาษาอาคานี่สำหรับข้อยรู้สึกว่ามันยาก
นี่เริ่มต้มแล้ว
นี่สิเป็นประมาณนี้
หลังจากเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เราก็เอาน้ำใส่ต้มจนฟดแล้วก็คนแล้วก็เลี้ยว
อ้าวบ่ใส่แป้งนัวนำว่ะ
วัวค่อยใส่แต่ไก่อันนี้หวานอยู่เลยเลยใส่นิดเดียว
แล้วค่อย อ๋อบ่ใส่ก็ได้
บ่ใส่ก็ได้แต่ว่าบางคนกินเป็นนัวหลายก็ใส่
อืมอันนี้สิไอออกเข้านี่นี่ไหมใส่น้ำอืม
ได้ใส่น้ำไหลอีกนึง
อ่า ถ้าอ่านบ่ปะนี่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้จีได้ถ่านั่งโคตร
ใส่น้ำไหลอีกนึงอ่ะ
<laughs> ใส่น้ำลายเพราะว่าเดี๋ยวมันสิติดหนนะเขา
อ๋อ
ข้าวสารนี่มันสิติด
เพราะว่ามันเป็นข้าวข้าวข้าวเจ้าเนาะ
แม่นข้าวเจ้า
ปิดบ่ปิดฝาหม้อบ่
ไม่ใช่
อืม
คนนี่
คนกันเนาะแซ่บบ่รับประกันว่าแซ่บบ่
แซ่บ
บ่
บ่ว่าคนอื่นแซ่บบ่แต่ว่า
อืม
คนอาคาคือแซ่บ
สุดยอดแล้วแม่นบ่
<laughs> สุดยอด
เอาถ้าถ้าเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปคนมาดินะโอ้โธ่แม่นแล้วตัวนี้นะ
ไก่แล้วไก่สุก้แล้ว
โอ ต้องเข้า
เหลืองอ่อมหอมเลย
ต้องเข้านั่นนั่นนึงอีกบ่
เราบ่ใส่แป้งนัวเลยเด้เราว่าไก่มันหวานแล้วเราว่า
หวานแล้วแต่แต่ว่าถ้าว่าบ่พอเติมใส่อีกได้
อืม บ่บ่ใส่ก็ได้
แต่ว่าอูคือสิได้ใส่อีก
โอ้สร้างว่าบ่ใส่แล้ว
พุ่นเด้
ต้องได้ยกเฮ็ดเกี่ยวใส่อีกเนาะคือสิแซ่บเนาะ
บ่ต้องต้องได้เบิ่งต้องได้ชิมรสชาติ
ยังก็
original
อืม
รสชาติรสชาติแบบเดิมๆ
รสชาติแบบเดิม
รสชาติแบบ origi
อันนี้แม่นนี่เสน่ห์ก็คือการจี้มักเล่นใส่ไฟนี่
original
เสน่ห์นี่เด้
เออ
<laughs> สนี่
อันนี้เราสิเฮ็ดแจ่วบักเล่น
เจียวมักเล่น
แม่น นี่ตามอันนี้ใส่ก่อน
เออหอมป้อม
หึ
หอมป้อม
แล้ว
ตำใส่ใส่
ตำใส่
โอ้
เจียว
เจียว
อ่ะบ่เคย
มึงดูตำแจ่วทางนี้ส่วนหลายข่อยข่อยสิเอาใส่ตอนท้ายเด้แต่อันนี้เพิ่นสิตำใส่เลยเนาะ
ไอ้ตามแรกๆ
ต้องเน้นเป็นอันแก่บ่หรือว่าอันมันแก่จำเป็นต้องใส่
บ่บ่เน้นอันแก่อันนี้มันแก่แล้วเด้ก็เลยจำเป็นต้องใส่
อ๋อจำเป็นซะนะ <laughs> บ่แม่นว่าเน้นมันจำเป็นนะ
จำเป็น <laughs> เพราะว่าอันนั้นปลูกหลายเกินอันนั้นออกหลายแล้วก็กินบ่หมดอันนี้
อืม
ผักหอมแต่ว่าส่วนหลายอยู่บ้านนี่บ่ค่อยบ่ค่อยมักขาย
หึ
บ่ค่อยได้ขายกันเอ่อถ้าว่าผู้ใดมีแล้วก็เอามาเอามาเก็บกินสินะ
อ๋อแบ่งกันกินแล้วก็แล้ว
แบ่งกันกิน
เก็บกินแล้วเก็บให้กันแล้วก็แล้ว
แม่น
อยากได้เงินใดก็ขอแด่ขอแด่แล้วก็บิดเอาบิดเอาแล้วก็มาเฮือนมาเฮ็ดกินเนาะ
แม่น
<laughs> เฮาบ่มีของเขาเฮาไปขอเขาเขาบ่มีแบบของเฮาเขาก็มาขอนำเฮา
แม่นคืออันตำมะฮุ่งนี่เด้มื้อคืนนี้ไปขอเขาได้
อืมโอ้อิหยังอันนั้น
<laughs> เดี๋ยวเราสิตำบ่แลงนะ
อืม
ต้องได้ตำให้มันแหลกๆเลยว่ะนี่โอ้อันนี้มันแต่หมกเผ็ดเด้อทุกคนเด้อหมกเผ็ดกับหอมต้องได้ตำมันแหลกๆเลยเนาะ
แรกเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาไปประยุกต์ใช้คันว่ามันคันว่ามันแซ่บ
ลองลอง
ก็กินแล้วได้มื้อวาน
เออ
เออ
อ้าวอันนั้นโอ้อันนั้นก็แจ่วหมักเล่นคือกันเนาะ
แม่นบ่ว่ามื้อนี้ใส่เผ็ดหลายเกินไปบ่นี่ <laughs> เผ็ดๆเลย
เอาเผ็ดๆเลย
คนอาข่าก็มากินเจียวเนาะ
โอ้ทุกคำเลยแหละบ่กินก็ต้องได้ใส่นะ
อืม
ใส่ผักขาวไว้ถึงบ่มีหยังก็ต้องมีแจ่วบ่มีหยังกินก็เอาแจ่วกินนี่แหละ
เนาะ
อืม
อืม
ต้องได้ท่าเบิ่งว่าสุดท้ายสิเป็นจั่งใดเนาะ
เป็นลงแล้ววันนี้
โอ้
อืม
ให้เจ้าเดาว่าเขาเจ้าสิกินจั่งใด
เข้าปากยำยำกลืน
บ่อันนี้นะเขาเจ้าสิกินด้วยวิธีใด
ใส่ถ้วยไผ่ถ้วยลาวแล้วก็กิน
มันบ่แม่นอันนั้นโอ้
บ่
เอาให้เลย
<laughs> ข้อยยังตกใจอยู่
เอาให้เลย
เอากินกับข้าวอีกเทื่อนึง
เฮ้อว่าแท้
แม่นกินกับข้าวแหละอันนี้มันคือแบบว่าเป็นแกงของของเรานะ
โอ้ วะ โอ้
กินกับข้าวอันนี้แหละคนลาวเขามักเว้าหยอกให้คนอาข่าว่าคนอาข่ากินข้าวกับข้าว
โอ้ Amazing
Amazing ต้องถ่ายเพิ่งตอนถ่าย
เขาต้องลองอะแหละ
ลองลองลองอาจจะสุกแล้วแหละตอนอันนี้ออก
เอาเอาตอนไก่แยกอีก
แยกโอ้ใส่ได้
โอ้
นี่แหละเสน่ห์ของการเดินทางมาเจออีอย่างแปลกๆวันนี้ที่เขาแบบแปลกสำหรับเราจะสำหรับคนอื่นสำหรับคนที่อยู่นี่ก็คือเป็นเรื่องธรรมดานี่นะ
แล้วเข้าได้บัดนี้
ฮะ
ตลี
ข้าวก็กินอีกเด้นี่ตักอยู่อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปวางกิน
สดกินอีก
แม่น
สุดยอด หาไปเบิ่งตอนตั้งโต๊ะ
Amazing
นี่เป็นประมาณนี้เลย
เอาละอันนั้นดิสนะเข้าดิสัน
เอานั่ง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 
เลี้ยว เลี้ยว ไม่ยำจะเลี้ย
มากินข้าวนี่ต้องเป็นแนวนี้ได้ทุกคน
อะอะตู่ ย้อนแสง
ตุลี
สีฟ้าเลย
ซื้อฟ้าละมา
ยังเคยหมดสีฟ้าเลยต้องบอกว่าสีฟ้าเลย
เอาเป็นว่าซื้อฟ้าหรือว่ามากินข้าวละบอ
<laughs> สีฟ้าเลยมาไม่กินข้าวละ
ไม่ได้ข้าว
นั่นน่ะนั่นจะมา มันก็เขาที่บอกเอาถ้วยไซส์ถ้วยนึง
อ้าว
เอาเบอร์ของมา
ลองมง
เยอะมายัง
ใส่
เลย
มันนะโดยจอย เนาะ ให้เอาหนังใส่แม่บุ๊
เอาน้ำใส่เคี้ยว
คักสุดเลยนี่โอ
อืม
ใส่ลาย อันนี้นะให้กินเป็นแซ่บเลยเอากินเบิร์ดสามอัน
เออ กินโลดกินโลด
ไม่รู้ อันนี้บ่ได้ซิมเถื่อ
กุนเชียง
ซิมทานดิ มันไม่หรอวะ สุก
เอาต้องให้ ต้องให้ เขาลองก่อน เอาลองดู เอาจังไดนี่ กินข้าวกับข้าวนี่
กินข้าวข้าวกินกินข้าวกับสาวอาคามาเนี่ย
มานี่เด้อ
ลองลองเบิ่ง โอ้อันนี้สิ้นปิ้งเหลือแต่เมื่อคืนไว้นี่นะ
อืม
เอากับบุอุ่นเลยเนาะ
หมุนเลย
ข่อยมากินเจียวอะเจียวแซ่บ
โอ้ยเอาพอดีเอาเจียวไว้ดิเอาเจียวไว้เนาะ
เกลือเป็นนัวพอแล้ว
ๆฮะ
เอาเจียวไว้กิน
เกลือเป็นนัวพอแล้ว
เอา
เกลือเป็นนัวพอแล้ววะ
พอแล้ว กินไหนต่อกินอะไรบ้านี่
มามากินข้าวเด้อ
เอาลองมึงดู
ลองเบิ่งดูลองซิมเบิ่งกินข้าวกับข้าว
แล้วเดี๋ยวเอาข้าวเอาข้าวมาใส่เลย
บอกนะสิให้เจ้ากินให้เบิ่งก่อนยังไงนี่นะ
เออเจ้ากินให้เบิ่งก่อน
กินข้าวกับข้าวเด้อทุกคน
โอ้โห
แบบนี้เลยแหละอันนี้คือข้าวต้มของเราที่ต้มกับไก่เมื่อกี้นะ
เอานี่เหรอ
เออ
เออกินเลย
โอ้ตั้งมาใส่นี่
กินกับข้าว
นี่นะ กินข้าว
กินข้าวอีกเทื่อนึง
เออกินกับข้าวอีกเทื่อนึง
อ้าว
นี่แก
ป้าตุลีมีอย่างมีมักมีมักแท้
โอ้โห
โอ้
เอามัวนี่ว่าละนี่จะถอยอย่างนี้ไปจากมันเนี่ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะอืม
กินข้าวแซ่บได้
กินข้าวสาวอาคา
แซ่บเนาะ
แซ่บด้วย
อืมบ่ว่ามีแต่เฮาแซ่บบ่
โอ้แซ่บ
คักบ่
กินข้าวกับต้มไก่เนี่ยดูแซ่บอ่ะ
อืมเป็นอาหารที่ว่าของเขาเจ้ามักกินเด้
นี่น่ะ อีกหน้าก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ลองไปเฮ็ดให้อันพ่อแม่กินเบิ่งเด้อ <laughs> บางเทื่อเขาเจ้ามักเพราะว่าคนเฒ่าอันนั้นเขาเจ้ามักกินได้
อืม ที่จริงเฮ็ดง่ายอยู่เนาะใส่แต่ใส่แต่ขิง
ง่ายง่าย แม่น
อืม
ใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็ต้มใส่แล้วก็แล้ว
อืม เอาโอ้อย่าไปโอ้
กินแล้ววะ
เออข้อยก็สินั่งบ่นี่ เอ้ยบ่กินบ่ได้เด้ข้อยจะนั่งเบิ่งอะล่าบ่ได้เด้
มัน วันนี้เขาก็เอาอันสิ่งอันนี้จำเจียวกิน
อืมแม่นบ่
ไปยับไป
หยาบๆไม่มีเนาะ
อืมได้จริงตรงตรง
พอดีบ่พอดีเห็นบ่ครบบ่อืม
มองอะไรล่ะอยู่นะ
ที่เต็มมอให้ไป
เดี๋ยว
มันบ่โอเค
น่ามันติดไปยังไงติดไป
บ่ซื้อบ่กินอ่ะ
อืมไก่ยามากเออ
อันนี้เดี๋ยว
มันได้จี
ปอก
ต้องต้องอันนี้ก่อนเนาะ
อืม
กินข้าวก่อนก็ได้เดี๋ยวแจงกินข้าวแบบนี้ใส่ก่อนก็ได้
ต้องลองต้องลองเราต้องลองทุกอย่างเก็บทุกเม็ด
เอา
นี่เปล่าอยากกินแบบนี้นะ
อืมเหงื่อคักเด้อันนี้ใส่น้ำเนาะ
ค่อนข้างยากมาซีนี่เนาะ
แม่นแก่แล้วได้
ไปเกี่ยวแล้ว
กา กา
อืมโอ้คักคัก
เขาก็เห็นเขาตรงไก่
มีขอเลข
นี่ก็จะมั้ง
เขามักตัวนี้นะเขามัก
เอามากินนะคืออัน
ชิ้นเอิงเนี่ย
อันต้มจะนี่ก็เวลาอันเขาเจ้ามีฮิตของหรือว่ามัดแขนอีหยังเขาเจ้าจึงต้ม
เออเธอบอกอัน มันคือยามเถอะเออ
อืม
เอาไปตัดบ่อันนี้จะตัดก่อนเด้อ
อืมไป
อยาก
เสียไปตัว
แซ่บเลยอืมเข้ากับเข้าเด้อทุกคนเด้อ
ก็คาราเมนก็จะไม่อันนั้นมันเน้น
ก็ข้ามเงา
คุณได้กินบ่
อืมสองอันนี้อันนี้ตักนี่กินนี่สุดยอดเนาะได้กินเรื่อยๆป่ะแบบนี้
ก็มีแต่อันมีมีหยังก็มันจะมีเอิ้นเอิ้นขวัญอีหยังหั้นนะเวลาเขาไปตกใจอีหยังอีหยังหั้นนะ
สู้ขวัญ โอ้อาคาก็สู้ขวัญปะ
สู่ขวัญเด้
โอ้
เอิ้นขวัญหรือว่าเวลามัดแขนสิ
อืม
อืม
เจ้าเฮ็ด
แสดงว่าก็มีฮีตคองคือกันอยู่เนาะ
อืม
เอาคันท้าว่าแบบบ่ตกใจกินบ่ได้ป่ะ
<laughs> ก็แต่ว่าบ่ค่อยมีได้เนาะถ้าบ่มีเวียกเขาเจ้าจะบ่มาค้ากินแบบนี้นะ
อืม อืม
ส่วนหลายสิเป็นช่วงบุญประเพณีเนาะ
แม่นแต่ว่าตอนนี้คือขาอันให้ซุปขาสู้กิน <laughs> เป็นการแบบว่าเสนออาหารพื้นบ้านของอาคาเลย
อืม แม่น
อืม
รู้สึกว่าอู้กับตัวไปใส่ไก่เหือนั้นตายเลยบ่เนาะ
เออแม่นเลยเนาะ
อืม
มันจะอยู่ hongsa ละโอ้ยอันนี้มันหยัง
หอยหอย
ดูเราต้องลองทุกอย่างใส่หอย
<laughs> ขั่วใส่ผักส้มส้มผัก
อืม
อืมแต่ส้มผักเนี่ยคล้ายๆอันของคนลื้อเลย
คันบ่มาหาสาวครูก็บ่ได้กินซ้ำเมนูนี้
แม่นแล้ว
เดี๋ยวขั้นไปหาคันน้อยก็บอกเราขายอีก
อืมว่าบ่ได้เด้
เอาบ่ได้
ขาเป็ด
ต้องได้ฟังไปเด้อ
ไปกินมาแต่น้อยแล้วก็ลึงเนี่ยเนาะ
อืม
<laughs> คักน้ำมีเจียวเลยเนาะ
อืมคันบ่มีแจ่วนี่กินกินกินบ่ค่อยปานใดไงมีแจ่วมาแก้
อืมก็บ่ได้กินผักจะคำเนาะกินซะ
<laughs> เดี๋ยวมันสิให้
กินได้สิ
อืมมันต้องลองทุกอย่าง
แซ่บ
ปลูกเองที่พักเนี่ย
นี่อยู่อันไหน
อืม
เจออยู่นี่
บอลจะไปเอาเลยฮะ
พุ่นขี่รถไปสองนาทีรถจักร
ใช้คำว่าพูนนะสองนาทีบ่พูนก็ได้คันสองนาทีนะ
พุ่นสองนาที
ตะกี้ก็เห็นจะเอาลงเฟซบุ๊กงามงามเนาะ
ต้องทำบุญเหรอ
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรวะสวนไปแล้ว
ตัวนี้วะ
อืม
อันนั้นหมดละแห้งแรงหมดละ
อืม
เนื้อจะทำบุญเองเหรอ
พักเลยก็มากินหมดละติ
มา ตักเขาทักว่ะก็เหี่ยวเป็นเรื่องเอียงหมดแล้วนะนั่นตรงนี้ย่างไปไกลได้
ไอ้เราจะดูตัวคน
อืม
เขาเฮ็ดไว้สามบอน
เราจะตัวคน เดี๋ยวพี่ยศเองนะ
อัน อันนั้นมันไปเฮ็ดน้ำไม่เท่า
อืม
มาตัวเติมเข้า
อืม
กินหลายๆเด้อบ่มีหยังกินไปสิ้น
บ่มีหยังกินเลยเนี่ย
อืม
อ้าวแซ่บแฮง
กินหลายๆยังมีมีหลายหลายเต็มหม้อไก่เนี่ยมันจะหวานกว่าหมูเด้หมูก็ต้มแบบนี้แหละ
เนี่ย
เวลาเฮ็ดอันเฮ็ดของ
หมูก็ต้มแบบนี้คือกัน
แม่นแต่ว่าของหมูจะบ่แซ่บคือไก่มันบ่หอมอิหยังก็
บ่หอมหวานเนาะเนื้ออันเนื้อไก่นี้มันหอมนะ
แต่ว่าไก่เขาเจ้าเป็นไก่เลี้ยงเองนี่เด้ไก่บ้าน
แม่น
มันเป็นไก่พันธุ์
ก็เดี๋ยวเจนี่
อืม
ไก่พันธุ์มาต้มก็คือสิบ่แซ่บ
เอาไว้ตัดกันเด้อสิวะ
เบิ่งจงไว้ตุลีก็มีนาละ
อืมเอาไหม
โอ้ย อุปกายอยู่ท้องแค่ห้องวานเนาะ มวน
นี่เรียบร้อยแล้วของกินกะ
เป็นจังไดกินข้าวกับข้าว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเลย
<laughs> คือคนลาวอันแบบว่าหมู่เฮียนนำกันนะ
อืม
เขามักเว้าหยอกว่าอันอาข่านี่กินข้าวกับข้าวนะเฮาคือสิกินบ่ได้แหละอิหยังประมาณนี้นะเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้กิน
อืม
แซ่บ
ได้บ่
แซ่บมันก็แซ่บ
<laughs> แซ่บเนาะ
อิ่มพร้อมเดี๋ยวนี้มันแบบ
แม่น
มันมันบ่แม่นอยู่แต่ท้องเดี๋ยวนี้มันขึ้นฮอดลำคอให้มันอิ่ม
กินหลายถ้วย
<laughs>
คักคักคักมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าให้อูเฮ็ดให้กินคืนเนาะ
<laughs> อย่าเลย
เอาเฮ็ดแนวอื่นเด้
แกงหน่อไม้
เออเฮ็ดอันนี้เออ
<laughs>
แกงหน่อไม้ที่ถนัดเด้
โอ้ยย้านเพิ่นกินบ่เป็น
เป็น
เอ้าบ่เป็นหยังไปก็กินเป็น
แกงกินอยู่ได้เนาะ
ไปยำๆแล้วก็กลืนซะเนาะ
โอ้บ่แม่นแนวนั้น
<laughs> สิว่าเพิ่นบ่มักสิต
สิไปซอกซื้อ เออย้านิเพิ่นบ่มักนะ
มา ก็หาแกงกินอยู่ได้อยู่บ้านก็
อืมก็ อืมเพิ่นก็กินอยู่เนาะแต่ว่ากินบ่ใส่ปลาแดกติ
นี่ปลาแดกก็มี
บ่ใส่เนาะ
ใส่แต่เกลือแป้งนัว
แม่น
มักมักเล่น
อิหยังปนกันไปเนี่ยใส่ข้าว
แล้วก็ใช้ข้าว
ใส่ข้าวอีกเขาโอ้เออใส่ข้าวหลายๆแบบนี้เลยว่ะ
เบื่อ ใส่ข้าวเบื่อตาม
อ๋อใส่คือกันอืม
นั่นแหละ
ก็ประมาณนี้เนาะฝีมือของสาวอาคาสาวครูมื้อหน้านี่ยังยังแต่มีแพ้เด้ยังบ่ได้เฮ็ดนี่
แซ่บ อีแพ้เฮ็ดหยังบัดนี้เนาะ
น่ะไปเวียง
<laughs> ก็แต่สิมีประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่งนำกัน
เอาเฟซกันไว้แหละบัดเมื่อเวียงกับไปลิ้นนำกันแหละ
แม่นแล้ว
เมื่อเวียงก็
คันสิมือเวียงก็เสียหา
มอ อืม
แม่นแล้ว
ไปลิ้นนำกัน
แม่นอันนั้นอยู่อยู่แถวจิไนโม
โดย
อืมไกลๆกันอยู่เนาะอันนี้อยู่ดอนนูน <laughs> เอามีแต่ประมาณนี้เนาะมีแต่ว่าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเด้อแล้วอย่าลืมไปติดตามช่อง akha zami เด้อ
ยังแซ่บลงไปนะ
เอาขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย